ป้าชูแจกมาเลย
วันละ 100 สีอื่นจะรู้จัก
นอกนั้นป้าชูเก็บหมด สีม่วงก็เก็บ สีเทาก็เก็บ
นะ บ่มี
เจ้า ก็จะได้ดี
พร้อม
ชุดแรกจะเป็นของน้องๆ โรงเรียนณัฐบรรจง คุณครูเจ้า พร้อมหรือยัง
ถ้าพร้อมเราจะได้เริ่มแสดง เปิ้นถ่ายรูปรอ
อ๋อ ได้ ได้ ได้
รุ่นนี้เป็นจับแมงจับปู
ลูกเรียกทรัพย์ ลูกตกทรัพย์ อันนี้นะ ลูกนี่นะ
ชุดแรกคือชุดสาวขาไก่นะครับ จากโรงเรียนณัฐบรรจงนะครับ ผู้ควบคุมการแสดงคือครูจำเนียร พงษ์หัสกรนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวเรารอเปิ้นเต้นนะครับ ถ้าพร้อมก็บอก
คุณครูบีบอยู่ คุณครูบีบเด็กๆ อยู่
อีก 5 นาที อ๋อ โอเค อีก 5 นาทีครับ เปิ้นเติม รีบเติมแก้มอยู่
น้องขอบอกกันว่าน้องๆ นะเจ้า ตี้จะขึ้นแสดงโชว์ในครั้งนี้เปิ้นเป็นน้องจากอนุบาล 2 และ 3
16 คน
16 คนก็นะ แต่ว่าเฮาขอขานจื้อหื้อเปิ้นดีกว่า
เฮาอ่านจื้อไปก่อน
อ่านจื้อแล้วหื้อเปิ้นก้าวออกมาตังหน้า แล้วเฮาเลยถามเต้น
แต่เฮาอ่านก่อนจ้ะ หนึ่งรอบ ตอนเนี้ยเฮาบอกเลยว่า
อ๋อ ได้ ได้
ตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีจะได้เตรียมว่าเป็นลูกหลานไผ
ได้เจ้า การแสดงนะเจ้า ตี้ทุกท่านจะได้ชมในต่อไปนี้นะเจ้า จะเป็นการแสดงชุดสาวกาไก่ จากน้องๆ โรงเรียนณัฐบรรจงวิทยานะเจ้า จำนวนผู้แสดงทั้งหมด 16 คน จากเด็กนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 ประกอบด้วยเด็กหญิงณัฐการ แย้มสาย เด็กหญิงสุภการ เงินเย็น เด็กหญิงชนก ชนชนก เรืองศรีนะเจ้า เด็ก
หญิงวลิศลา อารยกุล
เจ้า
เด็กหญิงชนชนก เพชรคำ
อ๋อ เด็กหญิงฐานิช คาธนะนะเจ้า ใจซัก เด็กหญิงวาสนา หงส์มา
เด็กหญิงพรทิพา พินทา
เด็กหญิงปุญญาภา ทองเชื่อ เด็กหญิงวันวิสา แก้วเดียว
หัวที่เมา แก้วเดียว เด็กหญิงยาดา คำไข
ไขเจ้า เด็กหญิง
ปานชีวา โยธาวุฒิ
เจ้า
เอาว่าเดี๋ยวเฮามาอ่านต่อคน
สิมิลัน ราชมื่นไว้ เปิ้นจัดแถวอยู่เจ้า เด็กหญิงพอเพียง โมทารัตน์ เด็กหญิงพิญญาพัฒน์ ชูชาติ และเด็กหญิงอลินชิสา แปงนุจิต ผู้ปกครอง โอ้ แปงนุจา สุมาเต๊อะเจ้า รุ่นนี้ผู้ปกครองน่ะเต็มหน้าละ กล้องแผกล้องมันนะ
เอาจะใดดี เฮามีขั้นรอบการแสดงก่อนหนึ่งรอบ ถ้าบ่พอใจเดี๋ยวเฮามีรอบพิเศษสุดท้าย
เดี๋ยวหื้อสองรอบนะเจ้า สำหรับน้องๆ วัยจิ๋วนี่นะ จะหื้อชมการแสดงสองรอบ รอบแรกผู้ปกครองถ่ายอยู่ไกลๆ ก่อนเนาะ
ถ่ายไกลก่อน
ถ่ายไกลๆ ก่อนนะ ห้ามใกล้เวที
คนอื่นได้พอ
เจ้า เดี๋ยวหันรอบ
มีรอบพิเศษ หื้อถ่ายรูปโดยเฉพาะ
เจ้า ใครได้ตังใดก็มาใกล้ตังหน้าเต๊อะนี่เนาะ
รอบแรกนี่ขอแสดงให้น้องมาได้แสดงก่อน
แต่จะไปบังกล้องเทศบาลนักนะเจ้าเด้อ ไลฟ์สดอยู่หั้นนะ
นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะตื่นเต้น
เจ้า ฝากติดตามนะเจ้า การไลฟ์สดทางเพจเทศบาลตำบลลำปางหลวง ของเฮาตวยนะเจ้า
ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ปกติมาเต้นลงมาเต้น
เอาละครับ แต่ว่าสรุปก็คือด้วยการแสดงที่รอบนะครับ รอบการแสดงรอบพิเศษ รอบเนาะ นะครับ แล้วก็
รีบกินกัน รีบกินกัน
กิน
พร้อมนะครับ
จันทร์เอ๋ยจันทร์นวลแจ่มฟ้า เดือนดาราพร่างพราว ค่ำคืนนี้มีแสงดาว หมู่เฮามาล่องสะเปา ลอยเอยลอยล่องเฮือสำเภา ตำนานบ่าเก่าเมินมา ประเวณีล่องสะเปาลงคงคา สืบกั๋นมาโบราณนานเนา คือตำนานล่องสะเปาลำปาง จุดผางประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยล่องไป นำพาทุกข์โศกโรคภั เป๋นตุงใจ๋สวัสดี จันทร์เอ๋ย จันทร์งามอร่ามตา ทรงกลดารารัศมี หิมฝั่งน้ำวังนที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน คือตำนานล่องสะเปาลำปาง จุดผางประทีปสว่างใส สะเปาน้อยลอยล่องไป นำพาทุกข์โศกโรคภัย เป๋นตุงใจ๋สวัสดี จันทร์เอ๋ย จันทร์งามอร่ามตา ทรงกลดารารัศมี หิมฝั่งน้ำวังนที หมู่เฮานี้ล้วนมีไมตรีจื่นบาน